คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมโลมาเพื่อนรักนะครับ ทุกคนก็ ที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับทุกคนโอเคก็เอาทุนมา 576 นะครับทุกคนก็น่าจะมีเศษเหลืออยู่นะครับทุกคนโอเคก็ยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปทางเพจ TOMORROW เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมทายเลขรางวัล 2 ตัวล่างนะครับทุกคนก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับในรอบนี้ผมก็จะมีกิจกรรมพรุ่งนี้อาจจะแจ้งทางเพจเหมือนเดิมนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะอาจจะเป็นหมุนรายชื่อกงล้อที่ทายมาแล้วไม่ถูกนะครับทุกคน ก็เป็นรางวัลปลอบใจนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคนวันพรุ่งนี้นะติดตามไว้ไม่เสียแรงนะครับทุกคน <laughs> โอเคก็ไปต่อกันเลยครับสำหรับวันนี้เนาะผมเอามา 500 ไม่รู้ว่าโรม่าจะเป็นยังไงนะครับหลังหวยออกเนาะ bet ผมเริ่ม bet 13.5 แล้วกันครับไปครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ผู้ร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆของผมนะครับทุกคน ขอบคุณเลยครับ ก็จะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันอย่างเงี้ยตลอดนะครับทุกคน โอเคมีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่อเนาะ ต่อครับ โหหน้าลายค่อนข้างที่ไม่ค่อยสวยเลยนะบางแบบนี้แต่ดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพิ่มเบ็ดเลยครับทุกคน โอ้โหว้าวเฮ้ย ไม่เข้าเลยทุกคนเฮ้ยเบ็ด30ครับ สวย มีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่อ อะไรครับเนี่ย องุ่นจะมาหรือเปล่าครับเนี่ย ตรวบก็ให้ <laughs> ขออะไรไม่เคยได้จริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> โหหน้าลายแบบแย่มากครับตอนนี้ขัดๆนะ บ่นไม่ได้เลยมามีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่อนะครับ ลองแช่เบ็ด30ไปสักพักหนึ่งนะทุกคนไปครับ ต่อครับ โบนัสเกือบมาเรียบร้อยครับทุกคน สิงโตเต็มหน้า ยังแจม เฮ้ย หลังหวยออกนะครับทุกคน มาแปลกมากเลยนะปกติไม่เคยได้เลยนะครับทุกคนเกือบได้โล่ช่องถ้าช่อง3มาอีกนะโล่ช่อง3คือได้เต็มอีกนะ โอเคครับทุกคนไปต่อนะครับ สวย ยังแจมมาตอนนี้คือองุ่นมาหรือเปล่า ได้ขวานข้างบนนะ เจอกันว่าไง ไม่มา โหประวัติศาสตร์เลยนะทุกคนสิงโตเต็มหน้านี่ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ผมเคยได้มงกุฎเต็มหน้าไปหรือยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบไม่มาเลยนะครับทุกคน มีต่อหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคไม่มีต่อเนาะ อ่ะไปต่อครับยังเบ็ด30อยู่นะ โอเคได้เจอกัน ไปจัดเบ็ด45ครับทุกคนไปครับ ถ้าเมื่อกี้มงกุฎน่าจะแพงกว่าหรือเปล่าเนาะ โอ้โหโบนัสเกือบมา องุ่นจะมาไหมเนี่ย โอเคไม่มา อ่ะองุ่นอีกรอบนึงจะมาหรือเปล่า ก็ไม่มา อ๋อค้างเลยครับทุกคน ส่วนใหญ่ไม่แน่ใจนะว่าจะแจ็คพอตแตกของคนอื่นมาแล้วก็มันจะมาค้างในนี้หรือเปล่านะครับทุกคน ผมเองก็สังเกตอยู่นะ เหมือนบางทีแจ็คพอตหมุนไม่ใช่เราเนี่ยครับคือเป็นคนอื่นหมุนแล้วก็อาจจะมาเป็น ยังไงอ่ะเขาเรียกแบบ มันดูดกันหรือเปล่าอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคองุ่น เจอกันมาช่อง2เพราะช่องแรกก็ไม่ได้อยู่ดีนะถ้าหน้าลายนี้นะทุกคนไปครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ใส่ต้องลงเบ็ดก่อนนะทุกคน30เหมือนเดิมนะ เบ็ดนี้ไม่เข้าเลยครับ โบนัสมาแบบ ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้แล้วนะ ใกล้โดนแล้วนะโบนัสเนี่ย มงกุฎหรือเปล่า ตรวบ โอ้ได้องุ่นแทนนะครับทุกคน โอเคไปต่อนะ เพิ่ม bet เลยครับ โบนัสมาจนได้ครับทุกคน เพิ่ม bet ถูกจังหวะพอดีนะเอาแล้วไง เฮ้ย bet 45ก็พอได้นะครับทุกคน เราจะเล่นยังไงดี กลางไปก่อนทุกคนโอ้โหโล่3อันเลยครับ น่าจะล็อกไว้แล้วหรือเปล่า <laughs> กลางไปอีกครับทุกคน โชกเขาให้ไม่มานะครับจังหวะนี้แล้วก็ขวาไปดิครับจังหวะนี้ โชกเขาให้ก็หลบได้อีกแล้วโอ้โหโดดเป็นกบเลยครับทุกคนกลางไปอีกครับเรียบร้อยครับโล่ครับทุกคนกลางเหมือนเดิมนะ ไปครับเรียบร้อยทุกคนจบแล้ว โหอะไรครับเนี่ย โล่3อันเลยนะ เข้าโบนัสทั้งที ได้มา400ครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าผมก็ได้กำไรมาแล้วนะครับประมาณ400นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปต่อแล้วกันเนาะ ไปครับ โดดเก่งมากครับช่วงนี้ เบ็ด45เหมือนเดิมครับทุกคนไปครับ จริงๆกำไรก็400ก็เลิกได้เลยนะครับทุกคน คือได้มากได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ สวย มีต่อหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีต่อนะมาแบบนี้ <laughs> โลมารออยู่แล้วนะครับมงกุฎไม่ได้เนาะ ไป เฮ้ยโบนัสมาอีกรอบครับทุกคน เฮ้ย ยังแจ่มมาครับมา2รอบติดๆเลยนะรอบนี้เป็นไงครับไปดูกันเลยนะทุกคนมา กลางเหมือนเดิมครับผมโอ้โหโล่อีกแล้วนะทุกคนถ้าเปิดโล่มานี่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะ ซ้ายไป โอ้โหโล่อีกแล้วครับทุกคน อะไรเนี่ย ขวาไปครับเอ้า โล่3ช่องติดเลยครับทุกคน ก็จบไปที่เหมือนเดิมเลยนะ400ครับทุกคน โอ้โหน้ำตาจะไหล ก็เอาเป็นว่าเราได้กำไรพอสมควรแล้วครับทุกคนพอก่อนดีกว่านะก็โบนัสมาให้เราติดๆเลยนะครับ ทุนเรามา500เนาะ570กว่านะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น 1,200 แล้วนะเดี๋ยวเอา ถอน 1,200 แล้วกันทุกคนเดี๋ยวไปครับ โอเคได้แถมนะ ได้โลอีกครับ โอ้โหองุ่นด้วยครับทุกคนสวย ก็หน้าลายกำลังมานะครับแต่ผมเองก็มีความรู้สึกว่าถ้าเข้าโบนัส2รอบขนาดนี้ฟันไม่โดนเลยก็ น่าจะดูดคืนได้ง่ายๆนะครับทุกคนไปครับ ต่ออีก โอเค ได้โลต่อครับ ดอกนี้ ยังไงต่อเอ่ย มงกุฎ เป็น30เลยครับทุกคนไปครับ โอเคได้อยู่นะ โอ้หน้าลายกำลังมาเลยครับ แจกกันมาสวย <laughs> ต้องอย่างนี้ดิครับโรม่า ถอน 1,300 เฉย คนขึ้นมาแล้วนะถอน 1,300 แล้วกันครับ 13.5 ไม่ได้ก็ต้อง12แล้วกัน โอ้โหได้ขวานต่อ เบ็ด15ได้อยู่นะครับรอบนี้ ไป เฮ้ย <laughs> คิดว่าโบนัสจะมาอีกรอบนะครับทุกคนโอเคพอเท่านี้ครับทุกคนก็ขอบคุณโรม่าวันนี้นะครับโบนัสลงให้2รอบเลยเนาะ โอเคถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ บายครับผม